วันนี้ไปจ้าครับวันนี้เรามาอยู่ใต้บังเกอร์มืดนะครับ มีชื่อว่า Dark Bunker ตอนนี้เรากำลังอยู่ในบังเกอร์มืดเพราะอยู่ในการซ้อมรบนะครับ บังเกอร์มืดแห่งนี้นะครับ เป็นที่เดียวครับที่สามารถซ่อนตัวได้ครับ จากลมหนาว ผี และอื่นๆอีกมากมายที่เป็นพลังงานด้านลบ งานวันนี้เราจะมาพูดถึงสาระอะไร วันนี้เราจะมาพูดถึงว่า เดี๋ยว ว่าเรือประมงต้นแบบกับเรือประมงแบบสร้างกับเรือประมงไม้อ่ะมันดีไหม ว่าคุณภาพความเป็นอยู่ของแรงงานอันไหนมันดีกว่า ถามว่าอันไหนดีกว่าครับ แรงงานดีกว่าครับต้องเป็นต้นแบบเพราะต้นแบบมันเขาออกแบบมาทันสมัยนะครับ แต่แบบไม้ที่ตาผมเคยมีแต่ขายไปแล้วอ่ะมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะมันเป็นไม้ ไม่ใช่พัดลมครับ แต่ว่าไต่กงนั่งสบายๆในห้องแอร์ กับเรื่อง กับคุณภาพของการจับปลาเรือต้นแบบมันจะมีกลิ่นคาวปลาแต่น้อย แต่ว่าเรือธรรมดาที่ผมเคยขึ้นไปแม่งกระคาวชิบหาย แต่เรื่องการกินน้ำมัน อันนี้มีทั้งคู่แล้วจุได้เยอะนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับอยู่ในห้องมืดนะครับ ไม่นานนะมันร้อนนะครับสวัสดีครับ